สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมกราคม สองพันสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ไนท์ถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords นะครับ ราชินีถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่เก้าถ้วย ราชินีถือไม้ สี่ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The Star Seven of Wands แล้วก็เป็น Temperance ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ Nine of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้เป็น Seven of Swords เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไม่ต้อง negative แล้วไม่ต้องกังวลจนเกินไป ไพ่ประจำตัวของคุณได้เป็นไพ่ Eight of Swords เกิดขึ้น Eight of Swords เนี่ยแปลว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจ มีความรู้สึกคาดหวังนะครับกับบางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งที่คุณได้รับอาจไม่ไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการ มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้าง negative นะครับหรือมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ถูกเติมเต็มแต่ถ้าเกิดเราพยายาม รู้จักที่จะปล่อยวางนะครับ แล้วค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้กับบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้ตัวคุณเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากกว่านี้ก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยไพ่แปดดาบมาเป็นตัวตนเนี่ยแปลว่าคุณคิดอะไรทำอะไร อย่าเข้าข้างในเรื่องของความคิดของตัวเอง และอย่าเพิ่งคาดหวังกับสิ่งที่คุณต้องการจนเกินไป เพราะการที่เราคิดเข้าข้างตัวเองข้อที่หนึ่งคือ หนึ่งถ้าคุณเข้าข้างในลักษณะของสิ่งที่ดี มันก็จะเข้าข้างตัวคุณในทางที่ดีเกินไป แต่ถ้าเกิดคุณ เนกาทีฟกับตัวเอง คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองดูไม่มีคุณค่า ดังนั้นไพ่บอกว่าคุณควรจะต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิด แล้วค่อยๆเรียนรู้ ปรับความรู้สึก ปรับความเข้าใจ ปรับในลักษณะของ mindset มุมมอง อารมณ์ ความรู้สึกมันจะทำให้ตัวคุณสามารถที่จะปล่อยวางตรงนี้ได้ และสามารถที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากกว่านี้นะครับ คนเราเกิดมามันก็ต้องมีปัญหา มันก็ต้องมีอุปสรรคแหละนะครับ ในช่วงชีวิตที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะการที่เรามีคู่ครองคนรักเนี่ย เราจะต้องแบบเหมือนกับมันเป็นด่านมหาหินน่ะเนาะ ที่ไม่ใช่แค่เราต้องควบคุมในเรื่องของตัวตนของตัวเองแล้ว ยังคงต้องเอาใจไปผูกติดกับอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะคิดยังไงนะครับ หรือทำอะไรตัดสินใจอะไร เราไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือการเรียนรู้ การปรับ การเข้าใจ นะครับ มีหลายคนมาเนกาทีฟกับผมว่า เออ ทำไมเราต้องปรับ ทำไมเราต้องเรียนรู้ ในเมื่อ อ่า มันเสียเวลา ในเมื่อแบบทำไปมันก็เปล่าประโยชน์ เพราะเขาก็เลือกคนนั้น อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ คุณก็ต้องชั่งใจก่อนสิว่า อย่างแรกเลย คุณเลือกใคร ถ้าคุณเลือกคนที่เขาเป็นคู่ของคุณ มันจะไม่มีคำว่าเสียเวลาในการปรับและการเรียนรู้ ถูกไหมครับ เราเกิดมาร้อยพ่อพันแม่ เราจะเข้าใจเขาทุกอย่างได้ไง เขาก็ไม่เข้าใจเรา เราก็ไม่เข้าใจเขา ทุกวันนี้จึงมีแต่ปัญหา จึงมีแต่อุปสรรคที่เราต้องเจอ ต้องทะเลาะกันอยู่ทุกวัน เพราะเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร และเขาก็ไม่รู้ว่าเราคิดอะไร ถูกไหม นั่นคือสิ่งที่เราต้องปรับและเรียนรู้ นี่คือคำตอบว่าทำไมเราต้องเรียนรู้ ทำไมเราถึงต้องปรับ แต่หลายคนยังไม่เข้าใจจะเอาแต่แบบให้เขาเข้าใจเราอย่างเดียว มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ขนาดคุณยังไม่เข้าใจผมเลยที่ผมสื่อออกไป แล้วคุณจะเข้าใจเขาได้ไง แบบนี้คุณก็สอบตกตั้งแต่แรกแล้วครับ ถูกไหม เพราะคุณไม่เข้าใจอ่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์เขาต้องการอะไร สิ่งที่คุณทะเลาะคุณต้องการอะไร คุณไม่ คุณต้องสื่อสารออกไปตรงๆว่าคุณต้องการอะไรนะครับ แบบนั้นเป็นต้น แต่บางทีการพูดตรงเกินไปเนี่ย มันก็ไม่ได้จะดีกับทั้งสองฝ่าย เราก็ต้องรู้จักที่จะปรับมุมมองปรับอารมณ์ปรับความคิดของเราด้วย หยวนหยวนกันบ้าง อะไรแบบนี้เป็นต้น อย่าเอาแต่ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเรามาตัดสินว่าทุกอย่างจะต้องเป็นแบบนั้น จะต้องเป็นแบบนี้ ถ้ามันทำถูกต้องอ่ะ คุณจะไม่ต้องมืดแปดด้านแบบนี้เลย แต่คุณทำผิดหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้โทษนะ แต่หมายความว่าไพ่บอกว่าคุณกำลังมืดแปดด้าน เพราะว่าคุณยังไม่รู้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะรู้ได้คืออะไร เรียนรู้ปรับทัศนคติซะ เรียนรู้ซะ มันอาจจะทำให้คุณน่ะปล่อยวางและเจอกับอะไรที่ดีกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ลองถอยหลังออกไปบ้างนะครับ แล้วมองดูในมุมมองอื่นๆบ้างบางทีเนี่ยการที่เราอยู่ด้วยกันบ่อยๆเนี่ยเราอาจจะเห็นมุมเดียวของเขา เราอาจจะไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เขาเป็นอีกมุมหนึ่งเลยก็ได้ บางคนอยู่ด้วยกันมาแบบเป็นสิบปีเพิ่งรู้ว่าคนนี้มี challenge แบบนี้ มีพรสวรรค์แบบนี้ มีแบบนี้ด้วยอะไรแบบนี้ครับ เห็นไหม แปลว่าคุณยังเรียนรู้กันไม่พอเลยอะประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าจิต อ่าสิ่งเขาบอกว่าสิ่งที่สูงที่สุดเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่ามันคือ บนฟ้าใช่ไหมครับมันคือฟ้าแต่มนุษย์เนี่ยสามารถออกนอกโลกได้แล้วอะดังนั้นมันสูงไม่พอแล้วดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สูงที่สุดนะครับก็คือความทะเยอทะยานของคนเราไม่รู้หรอกว่าใครทะเยอทะยานมากแค่ไหนนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดบางคนบอกว่ามันคือสะดือทะเลหรือใต้มหาสมุทรแต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ลึกที่สุดคือใจของมนุษย์เพราะเขาว่ายากแท้หยั่งถึงถูกไหมครับดังนั้นน่ะเราอ่ะเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นคนเนี่ยเราไม่สามารถกะเกณฑ์อะไรคนได้ไม่สามารถไปเปลี่ยนอะไรกับคนอื่นได้แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จำไว้นะครับว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นเนี่ยเสียเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเดือดไปร้อนไม่ต้องไปทุกข์กับเขามากเกินไปนะครับเราต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงแต่อย่ามานะทิฐิกับการเลือกที่จะแบบทำไมฉันต้องเปลี่ยนด้วยล่ะในเมื่อฉันไม่ได้เป็นคนผิดอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะคุณไม่ผิดหรอกแต่คุณจะอยู่กับคนอื่นไม่ได้นะครับประมาณนั้นถูกไหมเพราะคุณเป็นคนที่แบบไม้บรรทัดอะนะครับไม้บรรทัดก็คือยอมหักไม่ยอมงอไงก็คือตรงดิ้งเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าขวางโลกอะมันอยู่ที่กับคนอื่นไม่ได้หรอกแบบนั้นเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอันนี้ไม่ได้หลุดออกนอกนะเดี๋ยวจะหาว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอีกนะครับอันนี้คือพูดให้ฟังมันเกี่ยวข้องกับทัศนคติของคนอยู่แล้วแหละแต่พวกคุณไม่เข้าใจประมาณนี้นะครับและไม่ต้องบอกว่าผมสอนนะครับผมแนะนำไม่ได้สอนไม่ได้เป็นครูนะครับแบบนั้นเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเรากำลังจมอยู่กับความรู้สึกที่เรายังไม่รู้นะครับอย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งเซนซิทีฟจนเกินไปมีไพ่ใบนี้สี่ถ้วยสี่ถ้วยเนี่ยนอยนอยเยอะเลยนอยจัดเลยนะชาวสิงห์เนี่ยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างทุกย่างก้าวทุกสิ่งมันคืออุปสรรคที่มันอยู่ตรงหน้าของเราตามจริงแล้วไพ่เนี่ยนะครับมันยังบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณทำได้มันยังมี นะครับมันยังมีโอกาสเป็นไปได้ยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณได้มีโอกาสที่คุณจะมีความสุขความหวังได้อยู่ถึงแม้จะยังไม่ได้ลงเอยในช่วงเดือนในช่วงของครึ่งเดือนแรกแต่ถ้าเกิดคุณไม่คาดหวังจนเกินไปคุณก็มองในระยะยาวอีกสักหน่อยสิถูกไหมอ่าสมมติว่าคุณทำงานได้เงินเดือนอ่ะสมมติให้เต็มที่เลยคุณได้เงินเดือน ห้าหมื่น บาทสมมตินะ แต่คุณจะกะคาดหวังให้ตัวเองเนี่ยให้ได้เงินสิบล้านภายในปีนี้ คุณทำงานได้เงินเดือน ห้าหมื่น บาทแล้วคุณจะได้เงินสิบล้านในปีนี้ได้ยังไงถูกไหมมันเป็นไปไม่ได้อะคุณก็ต้องมองในระยะยาวออกไปอีกคุณก็ต้องใช้เวลาอีกกี่ปีล่ะอ่ะสักห้าปีได้ไหมสิบปีได้ไหมโอเคแบบนี้ยังพอได้เห็นไหมครับนี่คือการมองการไกลไปอีกถ้าเราจะเอาแค่แบบถ้าสิบปีไม่ได้นี่ฉันไม่ทำแล้วเนี่ยคือมัน มันเป็นอะไรที่หักดิบเกินไป ดังนั้นเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าเอาอารมณ์มาตัดสินเกินไปนะครับ อะไรที่ไม่รู้ก็อย่าเพิ่งตัดสิน มันมีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับ คือ Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords คือไพ่ของความไม่ชัดเจน จริงอยู่เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณ มันทำให้คุณมีความรู้สึกที่แบบ เนกาทีฟไง เริ่มรู้สึกนอยละ เริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยเปลี่ยนไปนะ ทำไมคุณเปลี่ยนไป ทำไมคุณไม่มีเวลา ทำไมคุณต้องหายไปเวลานี้เสมอเสมอ ทำไมคุณต้องแบบว่างเฉพาะวันนี้แล้วต้องหยุดวันนี้อะไรเงี้ย มันจะมีคำถามอยู่ในหัวเราตลอดเวลา แล้วเราก็รู้สึกว่าพอหาคำตอบไม่ได้ก็รู้สึกเฟล หรือเขาตอบไม่ได้เขาไม่มีอารมณ์ที่จะตอบเรา เราก็รู้สึกแบบเครียดกังวล ทีนี้หาคำตอบไม่ได้คิดไปเอง แบบเนี้ยเป็นต้นใช่ไหม เพราะว่าเรากำลังหาคำตอบนะ ไพ่ใบนี้ เพราะเรากำลังมืดแปดด้านอยู่ เรากำลังต้องการคำตอบอยู่นะครับ แบบนั้น แต่ผมอยากจะบอกว่าการที่คุณเร่งแล้วก็รีบกับการที่อยากจะได้คำตอบจากไพ่ใบนี้เลย Seven of Wands Seven of Wands เนี่ยแปลว่าคุณกำลังต่อสู้กำลังดิ้นรน มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าคุณ action มากเกินไป มันจะกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง มันจะกลายเป็นสงครามน้ำลาย มันจะกลายเป็นเอ่ออะไรที่ เป็นการที่ไม่รู้จักกันน่ะ รักกันดีชอบกันดี แต่พอผิดใจกันเหมือนคนไม่รู้จักกันเลย เหมือนคนเป็นศัตรูตั้งแต่ชาติปางไหนมาแต่ก่อน อะไรแบบนั้นเป็นต้น เพราะความพารานอยของตัวเองเป็นหลัก นะครับ คือผมเข้าใจดี ผมก็เป็นคนนอยเก่งเหมือนกันนะ อืม เป็นคนนอยเก่ง เป็นคนที่แบบเหมือน อืม เป็นคนมีหลักมีเหตุมีผลอย่างที่อ่านไพ่นี่แหละ แต่พอนอยเท่านั้นแหละครับ ไม่ฟังอะไรเลยนะ <laughs> ประมาณนี้เป็นคนไม่ฟังอะไรเลยนะ แต่เราก็พยายามแบบฉุดคิดขึ้นมาแบบโอเค เราต้อง เราต้องมีเหตุผลกว่านี้ เราต้องพยายามจัดการอารมณ์ให้มากกว่านี้ เราต้องพยายามที่จะเหมือนกับ เอ่อ ใจเย็นกว่านี้ พอใจเย็นกว่านี้ปุ๊บวางได้ซะงั้น อะไรแบบนี้เป็นต้น ผมก็เป็นเหมือนกัน เราเป็นคน เราเป็นมีสัญชาตญาณรักโลภโกรธหลงเหมือนกันหมดนะครับ ผมเนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้เป็น อ่า บรรลุนิพพาน ยังไงก็ยังมีรักโลภโกรธหลงเหมือนพวกคุณนะครับ นะ ยังไงก็ไม่ได้ต่างไปจากพวกคุณ แต่ มันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนทำได้มากหรือทำได้น้อย แล้วแต่คนถูกไหม ดังนั้นก็ต้องพยายามปล่อยวางซะกับสิ่งที่เรากำลังนอยนะครับ แล้วอะไรที่ไม่ชัดเจน อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเอาตามสัญชาตญาณ เพราะตัวคุณกำลังมืดแปดด้านอยู่ คุณจะเชื่อตัวเองได้ยังไงนะครับ แบบนั้นเป็นต้น แล้วอย่ารีบ อย่าเร่ง อย่าจัสกับเขาเกินไป ค่อยๆปล่อยวาง ไพ่ใบนี้ คือการปล่อยวางนะครับ พยายามมองไปที่อนาคต มองการไกลเป็นระยะยาว อืม นะครับ long term แล้วตัวคุณอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความสำเร็จมากกว่านี้ พยายามอดทนนะครับ ในการที่เราต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ไม่ใช่อดทนกับกับเขาเท่าไหร่หรอก แต่มันเป็นการอดทนในใจตัวเองเนี่ยที่จะไม่เรียกร้อง ไม่เอาคำตอบนะครับ และก็ไม่ไม่ไปแบบจุกจิกกับสิ่งที่เรากำลังวิตกกังวลหรือกำลังต้องการคำตอบแบบนั้นเป็นต้น ไม่ควรกดดันแหละเอาง่ายๆ Temperance มา Temperance หมายถึงไพ่ของการเรียนรู้การ balance การสมดุลนะครับ แล้วพยายามปล่อยวางความรู้สึกกับสิ่งต่างๆ ไพ่ใบนี้เลย The Star The Star คือความหวังใหม่ The Star คือสิ่งที่เราต้องรู้จักถ่ายเทพลังงานในด้านลบออกไป เพราะตอนนี้คุณกำลังเก็บกักพลังงานในด้านลบมากเกินไป ยังมีไพ่ใบนี้อีก Nine of Swords นะครับ เก็บกักพลังงานแม้กระทั่งนอนก็นอนฝันร้าย เวลาตื่นก็รู้สึกเหมือนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง เพราะเหนื่อยกับการคิดทั้งคืนแล้วนะครับ มันนอนไม่หลับ มันคิดไม่ตก มันบอกไม่ถูกอ่ะ อืม เพราะเราเอาใจไปจดจ่อกับมันเกินไป สิ่งที่คุณไม่รู้มันจะทำร้ายตัวคุณเอง ถ้าเราเก็บมันมาใส่ใจเกินไป บางทีการที่เราไม่รู้มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราไม่รู้มันก็ไม่เป็นประเด็นไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าเรารู้ทุกอย่างเนี่ยบอกเลยนะ มันอาจจะทำให้เรายิ่งทุกข์กว่าเดิมนะครับ เอ่อ ประมาณนี้ อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าเราต้องรู้จักถ่ายเทพลังงานในด้านลบออกไป แล้วพยายาม เอ่อ สมดุลตัวเอง balance ตัวเองให้ดีนะครับ แล้วพยายามตกผลึกให้ได้ว่าสิ่งที่คุณควรโฟกัสในระยะยาวและ long term มันคืออะไร สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบในหน้าที่การงานของคุณ คุณต้องทำอะไร แล้วพยายาม เอ่อ ปล่อยวางความรู้สึกนะครับ พยายามอ่อนหวานอ่อนโยน take care ดูแลเขาสิ เวลาเขา เอ่อ ทำอะไรนะครับ เราควรจะต้องดูแล take care เขา เราต้องเอาชนะใจเขาให้ได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องจัดอย่างเดียว พยายามแต่งตัวเองให้ดูหรูหราดูดีนะครับ ดูมีเสน่ห์บ้าง บางทีแล้วอ่ะ บางคนเนี่ยนะครับ ก่อนเป็นแฟนเนี่ยแต่งตัวสวยงามดูดีมาก แต่พอเป็นแฟนแล้วเริ่มปล่อยตัว เริ่มแบบเอออันน้ำหนักขึ้นและอ่ะกินเยอะขึ้นนะครับ หรือบางคนนี่ก็แบบพยายามแต่งหน้าก็เออก็ฉันเลี้ยงลูกอะอะไรแบบเนี้ย ไม่มีเวลาแต่งสวย ลองไปดูแพทณปภา <laughs> นี่ขอยกตัวอย่างคุณแพท คุณแพทน่ะบอกว่ามีลูกแล้วก็ต้องดูแลหุ่น มีลูกแล้วก็ต้องพยายามดูแลตัวเองให้สวยงามอยู่เสมอๆนะครับ แล้วก็ต้องเป็น working woman นะครับ ทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วย ทุกสรรพสิ่ง เห็นไหม นี่คือผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงที่คุณควรจะต้องเอาเป็นไอดอลของตัวคุณเองนะครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างคุณแพทณปภาเลย ว่าเป็นผู้หญิงแกร่งมาก กับการที่เราจะต้องทำ เห็นไหม ถึงแม้คุณแพทอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องความรักแต่เขาทำดีที่สุดในฐานะของผู้หญิงแล้วที่ผมมองและประเมินดูนะอืมประมาณนี้นะครับเรื่องอื่นๆผมไม่พูดนะครับพูดแต่เรื่องของ ภาวะจิตใจและความเข้มแข็งของเธอนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนน่าจะดูเป็นตัวอย่างนะครับต้องเลี้ยงแม่ด้วยต้องเลี้ยงเอ่อตามจริงคุณคุณยายไม่ใช่แม่เนาะแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยนะครับต้องเลี้ยงพี่สาวอีกเอ่อที่ที่ไม่ ที่ต้องมีภาระหลายอย่างถูกไหมทุกอย่างเขาต้องจัดการหมดนี่คือภาระของสิ่งที่เขาต้องจัดการแต่ไม่ได้ว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบแพทณปภานะครับแค่ให้ดูว่าคนที่เขาลำบากเขาต้องทำแบบไหนบ้างนั่นคือสิ่งที่คุณควรเรียนรู้นะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อ อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คืออ่อนหวานอ่อนโยน take care ดูแลกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และต้องรู้จักบริหารเสน่ห์ต้องทำตัวเองให้ดูดีนะครับและคุณควรจะต้องพยายามเปิดใจยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณมีโอกาสที่จะเอาชนะใจเขาได้เพราะเขาอาจจะมีโอกาสของการกลับมาหาตัวคุณอีกครั้งหนึ่งจากไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับอันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับดาวธาตุน้ำเนี่ยเด่นที่สุดเลยนะครับแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยมีโอกาสกลับมานะครับก็ลองดูเผื่ออาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของสิ่งที่ดีกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งมองการไกลในระยะยาวอะไรที่ไม่รู้ก็อย่าเพิ่งคิดมากนะครับปล่อยวางแล้วหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมากที่สุดปรับและเรียนรู้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ